ถ้าวันนี้นะคะทุกคนมองหานะคะ Toyota Corolla Altis 1.6G ต้องบอกเลยค่ะว่านะคะ อย่าเพิ่งซื้อที่อื่นนะ ถ้าคุณไม่ได้ดูคลิปวิดีโอนี้ค่ะ เพราะวันนี้นะคะโบจะมัดรวมค่ะ Toyota Corolla Altis 1.6G ปี 18 ถึงปี 19 นะคะ ที่ไหนหายากนะคะ ต้องบอกว่าที่นี่นะคะมีให้คุณเลือกมากกว่า 10 คัน สวัสดีค่ะ สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านเลยนะคะ วันนี้กลับมาพบกับโบอีกแล้วค่ะ กับที่นี่ที่เดิมค่ะ ที่เต็นท์รถยนต์มือสองราชพฤกษ์พีคาร์เซ็นเตอร์ค่ะ และถ้าวันนี้นะคุณกำลังมองหารถยนต์คันใหม่ค่ะ อย่างเจ้านะคะ Toyota Corolla Altis นะคะ 1.6G นะคะ ปี 2018 ย้ำนะคะว่าปี 2018 ค่ะ สาเหตุนะคะที่ต้องบอกว่าทำไมต้องย้ำว่าเป็นปี 2018 ก็เพราะว่านะคะ หลายคนคงจะดูในตลาดมาเยอะแยะมากมาย หลายคนคงจะคุ้นเจอกับปีคศที่เป็นปี 16 และปี 17 เต็มบ้านเต็มเมืองไปหมดเลยค่ะ และที่สำคัญถ้าจะพูดถึงปี 16 ถึงปี 17 เนี่ย ที่เต็นท์รถยนต์มือ 2 ราชพฤกษ์พีคาร์เซ็นเตอร์ของเราก็มีให้คุณเลือกมากกว่า 50 คัน แต่ต้องบอกก่อนเลยค่ะว่าที่มันเป็น rare item และเชื่อว่าหลายคนต้องการตามหากัน ก็คือในเรื่องของ Toyota Altis นะคะที่เป็นน้องๆนะคะปี 18 และปี 19 นั่นเองค่ะ เอาละค่ะ วันนี้โบจะพาทุกคนไปดูกันดีกว่านะคะว่า Altis นะคะปี 18 ถึงปี 19 ที่เต็นท์รถยนต์มือ 2 ราชพฤกษ์พีคาร์เซ็นเตอร์ของเรานั้น จะมีคันไหนกันบ้างแล้วแต่ละคันนะคะ เลขไมล์เท่าไหร่รวมไปถึงโปรโมชั่นนะคะ ประจำเดือนกรกฎาคม 2565 นี้ถ่ายคลิปด้วยไปดูกันเลยค่ะ แล้วมาดูกันที่น้องคันแรกก่อนเลยค่ะ อย่างที่บอกไป 1.6G เนี่ยค่ะก็จะเป็นลักษณะหน้าตาที่คล้ายๆกันจุดเด่นของเขาเนี่ยก็จะเป็นในเรื่องของนะคะ ตัวนี้เนี่ยจะเป็น minor change แล้วก่อนที่จะเปลี่ยนโฉมนะคะ จะมีไฟ daytime ให้นะคะ แล้วก็มีในส่วนของกุญแจนะคะ ที่เป็น keyless รวมถึงแอร์แบ็กทั้งหมดให้ 7 ใบกันเลยทีเดียวค่ะ และอย่างเจ้าน้องคันนี้นะคะ เป็นปี 18 แท้ดูยังไงทุกคนเชิญมาดูทางนี้เลยนะคะ Altis นะคะที่เป็นปี 18 แท้นะคะ ทุกคนนะคะ ก็จะมีลักษณะบอกหลาย ๆ แบบเลยนะ แต่ว่าสิ่งหนึ่งที่โบจะพาทุกคนมาดูง่ายๆเลยนะคะ ก็ต้องบอกว่าตัดมาที่แผ่นเพจด้านนี้เลยค่ะนะคะ เห็นไหมคะ body เดิมสวยทั้งคันนะคันนี้ทะเบียน 3102 ค่ะ เป็นรถนะคะที่ผลิตปี 18 แล้วก็จบปี 18 กันเลยค่ะ และเดี๋ยวโบจะพามาดูกันนะคะว่าปี 18 แท้ดูยังไงนะคะภายในคันนี้เห็นไหมคะใหม่กริบกริบเลยไปที่เลขไมล์ก่อน เลขไมล์คันนี้เลขไมล์ทุกคนเลขไมล์ปี 18 แท้เลขไมล์เพียงแค่ 95,000 กิโลเมตรเท่านั้นบอกเลยว่าเป็นเลขไมล์ที่โคตรหายาก โคตร rare item เลยสำหรับรถยนต์ยี่ห้อ Altis ในปัจจุบันนะคะเอาละค่ะ เดี๋ยวโบจะพาทุกคนมาสังเกตกันดีกว่านะคะว่ารถที่เป็นปี 18 แท้ดูยังไง เอาละค่ะสำหรับจุดสังเกตง่ายๆเลยนะคะ ให้ทุกคนเดินไปที่บริเวณนะคะ ห้องผู้โดยสารด้านหน้าฝั่งซ้ายหรือฝั่งคนนั่งทุกคนจะเห็นในส่วนของแผ่นเพจนะคะ ที่จะบอกทุกอย่างเลยนะว่ารถคันนี้เนี่ยเขาผลิตในส่วนของนะคะ เดือนอะไรนะคะคันนี้เนี่ยผลิตเดือนสิงหาปี 2018 เลยเห็นไหมคะเพราะถ้าเป็นรถปี 2017 เนี่ยนะคะมันก็จะเขียน 17 ถ้าผลิต 16 มันก็จะเขียน 16 มันหลอกกันไม่ได้ นอกจากคุณจะไปเจอรถที่ตัดต่อแล้วก็ย้อมแมว แต่คันนี้ไม่มีอย่างแน่นอนนะคะ แล้วมากันที่คันที่ 2 ค่ะ เจ้าคันนี้นะคะทะเบียน 5842 เหมือนกันเลยเป๊ะๆเลยค่ะ 1.6G นะคะ คันนี้นะคะก็แน่นอนปี 18 อีกเช่นเดียวกันทุกคนมาดูเลยนะคะ มาดูทางนี้เลย และได้ข่าวว่าคันนี้เลขไมล์นะคะเพียงแค่ 74,000 เท่านั้นนะคะ ของเราเนี่ยนอกจากจะเป็นการรับประกันในเรื่องของตัวถังว่าจะไม่มีชนหนักไม่มีตัดต่อไม่มีน้ำท่วมแล้ว เรายังมีการรับประกันไมล์ให้อีกด้วยนะว่าเป็นไมล์แท้ทุกคันเลยค่ะ เหมือนเดิมเลยแผ่นเพจที่ตำแหน่งเดิมนะคะ Altis ของเราเนี่ยมีให้คุณเลือกมากกว่า 50 คัน เพราะฉะนั้นจะดูว่าคันไหนชนหนักเนี่ยดูโคตรง่ายเลยเดี๋ยวสามารถที่จะเทียบดูได้นะทุกคันในร้านเลยเนี่ยทั้ง 40 คันเลยก็ว่าได้เหมือนเดิมค่ะนะคะออกคัดปี 18 นะคะคันนี้นะคะก็ผลิตนะคะเดือนสิงหาปี 18 นั่นเอง อันนี้ก็คือเป็นอีกสิ่งหนึ่งที่ดูง่ายมาก ทุกคนแล้วคันนี้นะเลขไมล์74,000แต่ทุกคนได้ในราคาเพียงแค่ 400,000นะคะ77,000 บาทเท่านั้น บอกเลยว่าโคตรคุ้มอ่ะเดี๋ยวไปดูคันต่อไปกันเลยค่ะ และมาดูกันที่อีกหนึ่งคันค่ะทุกคนนะคะ เจ้าน้องคันนี้นะคะ ทะเบียน 5587 จำไว้นะคะว่ามาที่เราเนี่ยเราจะไม่มีการปิดแผ่นป้ายทะเบียนนะคะ ทุกคนดูทะเบียนไหนมาจากคลิปวิดีโอไหนนะสามารถล็อกทะเบียนนั้นมาได้เลยนะคะ และสำหรับคันนี้เหมือนเดิมเลยค่ะเดี๋ยวโบพาไปดูจุดสังเกตอีกแบบหนึ่งกันดีกว่าเนาะหลายคนเนี่ยคงจะรู้แล้วว่าแผ่นเพจเนี่ยนะคะ มันก็สามารถดูได้ แต่ถ้าเกิดสมมติว่าคุณไปเจอแผ่นเพจที่เขาตัดต่อรถมาแผ่นเพจหลุดนะคะ หรืออะไรต่างๆ แล้วสร้างแผ่นเพจปลอมเนี่ยมันก็อาจจะทำให้คุณโดนหลอกได้นะ มาดูกันที่อีกหนึ่งจุดสังเกตค่ะ ที่ต้องบอกว่าจุดนี้เนี่ยนะคะเป็นจุดที่หลายๆ คนเนี่ยนะคะค่อนข้างที่จะมองข้ามหากคุณจะเป็น คนขายที่ไม่ซื่อสัตย์คนขายที่แบบว่า ตัดต่อรถหรือเปลี่ยนแผ่นเพจหรืออะไรก็ตามแหละนะคะ ก็มีสิ่งหนึ่งเลยที่ทำให้ทุกคนดูได้นะคะ นอกจากจะเป็นตัวสำเนารถนะคะ หรือว่าจะเป็นตัวแผ่นเพจนะคะ ก็มีอย่างหนึ่งนะคะ ที่สังเกตปีรถได้เช่นเดียวกันเดี๋ยวดูกันเลยค่ะ เอาละค่ะนี่ก็เป็นนะคะอีกหนึ่งจุดสังเกตนั่นเองค่ะ คือบริเวณนะคะ ที่คาด belt ทั้งสองข้างของคนนั่งข้างหน้านะคะ ก็จะมีบอกเลยทุกคนเห็นไหมคะ มันจะเป็นนะคะคำว่านะคะ by Thai seat belt นะคะ ก็นะคะจะมีในส่วนของคำว่า in นะคะ 2018 นะคะ คือนะคะรถเนี่ยถูกผลิตในปี 2018 นั่นเองค่ะ หรือว่า belt นี้ถูกติดตั้งกับรถนะคะ ปีคศ 2018 นั่นเองจ้า เอาละค่ะนะคะ อันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งคันนะคะ ที่เป็นปี 18 อีกเช่นเคยค่ะ กับเจ้าตัว Corolla Toyota Altis นะคะ 1.6G ปี 18 ค่ะ ทุกคนมาดูกันเลยนะคะ ให้ดูแผ่นเพจทุกคันเลยนะ คันนี้ก็นะคะดูแลในเรื่องของการถ่ายน้ำมันเครื่องให้เรียบร้อยแล้วนะคะ มีในส่วนของใบ cer ของ Toyota ด้วยนะ เอาไปเข้าศูนย์มาให้เรียบร้อยแล้วนะจ๊ะอ่ะมาเดิมนะคะ เห็นไหมคะ February นะคะ ก็เป็นในส่วนของกุมภาปี 18 นะคะ อันนี้ก็เป็นรถปี 18 แท้อีกเช่นเคยค่ะ ต่อมาเนี่ยเดี๋ยวมาดูกันว่าจะเป็นคันไหนอีกแล้วต้องบอกว่านอกจากจะมีปี 18 นะ ทุกคนเคยเห็นไหม Altis 1.6G โฉมนี้ที่เป็นปี 19 เดี๋ยวไปดูต่อกันเลยค่ะ อันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งคันนะคะกับน้องทะเบียน 8326 ค่ะ ตามมาดูกันเหมือนเดิมนะคะ ให้ดูกันเหมือนเดิมเลยค่ะ เป็นในเรื่องของแผ่นเพจหรือว่าของ belt นะทุกคนอย่างที่บอกไปแหละว่า Altis ของเราเนี่ยนะคะก็มีให้เลือกมากกว่า 50 คัน เพราะฉะนั้นถ้าคุณจะเปรียบเทียบว่าคันไหนมันชนหนักคันไหนมันตัดต่อแนะนำให้เปิดฝากระโปรงทุกคันดูตะเข็บทุกคันเลยนะคะ อย่างน้องคันนี้ค่ะเหมือนเดิม February นะคะ ปี 18 กุมภาปี 18 นะคะ ก็ 18 แท้แบบนี้เลยนะคะ ต้องบอกเลยค่ะว่าเราสามารถให้คุณตรวจสอบได้ทุกๆคันเลยนะไม่ว่าจะเป็นในส่วนของคานหน้านะคะเม็ดอาร์คน็อตฝากระโปรงนะคะโครงสร้างตัวถังด้านหน้าด้านหลังคุณสามารถตรวจสอบได้หมดเลยเอาละค่ะแล้วเดี๋ยวพาไปดู2คันที่ต้องบอกว่าเป็น hot secret มากๆเลยนะคะสำหรับของเราก็คือ Altis 1.6G ปี 19 เดี๋ยวดูกันเลยค่ะเอาละค่ะตอนนี้โบพาทุกคนนะคะมาอยู่กับที่ rare item ต้องบอกว่าที่ไหนเนี่ยการันตีได้เลยว่าเต็นท์รถในประเทศไทยเนี่ยจะมีแบบนี้เนี่ยจริงๆต้องบอกว่าไม่ถึง5เต็นท์ด้วยซ้ำแล้วก็มีไม่กี่คันแน่นอนค่ะมาดูกันเลยค่ะสำหรับเจ้าตัว Altis 1.6G คันนี้ที่ยังเป็นโฉมนี้อยู่นะถือว่าเป็นรถผลิตรถสุดท้ายเลยของ Toyota Motor ประเทศไทยก็ว่าได้นะคะทุกคนดูนี่เลยเห็นไหมคะ เห็นไหมคะ April ค่ะปี19 19แท้ April ปี19อันนี้เป็นเดือนนะคะอันนี้เป็นปีคศในเรื่องของการผลิตนะจะดูยังไงว่ามันตรงไหมทุกคนบทาให้ดูเลยเดี๋ยวจะให้ทุกคนดูที่เบลด้วยแล้วก็จะให้ทุกคนดูในสำเนารถด้วยว่ายังไงก็ตรงอย่างแน่นอนเพราะว่ารถของเราเนี่ยก็ไม่มีการเปลี่ยนเลขคัสซีเปลี่ยนเลขตัวถังแน่นอนนะคะรถที่เปลี่ยนเลขตัวถังนั่นหมายความว่ารถที่เปลี่ยนเครื่องนะคะทุกคนตามมาทางนี้เลยมาดูอีกคันเลยไหนๆก็อยู่ใกล้กันแล้วนะคะคันนี้เนี่ยนะคะก็เป็นเหมือนกัน 1.6G ปี 19 เช่นเดียวกันนะจริงๆแล้วเนี่ยปี 19 ทั้ง2คันนะทุกคนดูง่ายๆเลยนะก็คือในเรื่องของหมวดตัวเลขด้านหน้านะคะสังเกตไหมว่าถ้าเป็นปี 18 ส่วนใหญ่แล้วจะขึ้นต้นด้วยเลข 7 นะคะเพราะว่าเวลารถที่ผลิตแล้วก็ปล่อยออกพร้อมกันเนี่ยการจดทะเบียนของกรมขนส่งเนี่ยมันก็จะขึ้นหมวดหน้าที่มันคล้ายๆกันแหละนะคะไม่ได้แตกต่างอะไรกันเลยนะคะและอย่างเช่นปี 19 นี้นะคะหมวดหน้าก็ขึ้นด้วยเลข 8 นะคะมันก็จะขยับหมวดไปเรื่อยๆอันนี้ก็เป็นทริคเล็กๆนะคะในการสังเกตง่ายๆเลยเหมือนเดิมค่ะทุกคนเห็นไหมคะ April ปี 19 นะคะ April ปี 19 บอกเลยว่านะคะ 1.6G นะคะสีนี้แบบนี้รุ่นนี้โฉมนี้หาปี 19 โคตรยากมันเป็น rare item มากๆและข้อดีทำไมคุณต้องเอาปี 19 ที่เป็น Altis นะคะ 1.6G หรือปี 18 ที่เป็นแบบนี้ค่ะทุกคนข้อ 1 เลยเนี่ยถ้าหากวันนี้เนี่ยคุณไปดูรถที่เป็นปี 19 นะคะที่เป็นโฉมใหม่ล่าสุดเนี่ยผมต้องบอกแบบนี้ว่าตอนนี้ราคาในตลาดนะคะก็จะอยู่ที่ประมาณ 6-7 แสนนะคะสำหรับมือสองนะแต่ข้อดีของ Altis ที่เป็น 1.6G รุ่นนี้ก็ต้องบอกเลยค่ะว่าอย่างแรกคือข้อ 1 เลยนะโบชอบนะคะในเรื่องของรูปลักษณ์แล้วก็ดีไซน์ตัวถังอะไรต่างๆเขาเนี่ยก็ออกแบบมาได้อย่างลงตัวนะคะกว้างขวางรวมไปถึงภายในห้องผู้โดยสารและที่สำคัญก็ต้องบอกเลยค่ะทุกคนค่ะว่าคันนี้ด้านในเนี่ยเขามีแอร์แบ็กให้คุณถึง 7 ใบนะคะปุ่ม start keyless ทุกอย่างคือมันครบถ้วนแล้วและต้องบอกว่าราคาเริ่มต้นนะทุกคนที่อื่นขายเท่าไหร่โบไม่รู้ไม่มั่นใจเหมือนกันแต่ที่นี่นะคะ Corolla Altis 1.6G ปี 18 นะคะราคาเริ่มต้นเพียงแค่ 399,000 บาทเท่านั้นค่ะทุกคนนะคะเดี๋ยวขอ sound effect แบบว่าแน่นๆเลยเพราะต้องบอกว่ารถปี 18 ราคานี้หาได้ที่ไหนและสำหรับโปรโมชั่นนะคะสำหรับใครที่มาจากคลิปวิดีโอนี้นะคะกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ไว้แชร์ไปที่หน้า Facebook ของคุณนะคะให้ทีมงานของเราเข้าไปแชร์กลับมาได้ต้องบอกเลยค่ะว่าวันนี้โบให้โปรโมชั่นพิเศษนะช่วยผ่อนสูงสุดนานถึง 12 เดือนค่ะและยังไม่หมดเพียงเท่านั้นนะคะหรือใครนะคะจะเลือกเป็นในส่วนของโปรโมชั่นนะคะเติมน้ำมันฟรีนานสูงสุดถึง 1 ปีเต็มนะคะและโปรโมชั่นอื่นๆอีกมากมายอาชีพไหนก็ออกได้นะคะไม่ว่าคุณจะเป็นพ่อค้าแม่ค้านะคะจะเป็นอาชีพขายของออนไลน์นะคะหรือใครที่เป็นวัยรุ่นสร้างตัวหรืออะไรต่างๆหรือใคร ที่บอกว่าตอนนี้ขับ Grab ขับ LINE MAN ขับ foodpanda ขับ Lalamove ขับ ShopeeFood อยากจะขยับรถนะคะจากรถมอเตอร์ไซค์เป็นรถใหญ่ ตอนเช้าชั่วโมงเร่งด่วนคุณขับ Grab มอเตอร์ไซค์ใช่ปะพอช่วงกลางวันเนี่ยนะคะคุณก็มาขับ Grab นะคะที่เป็นรถใหญ่แบบนี้แล้วต้องบอกว่าเจ้าคันนี้เติม E85 ได้ด้วยนะคะเอาละค่ะสำหรับวันนี้นะคะโบนะคะและเจ้า Altis ทั้งหมดกว่า 50 คัน รวมไปถึงน้องๆปี 18 และปี 19 ต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะ เดี๋ยวกลับมาเจอกันได้ใหม่ในคลิปวิดีโอหน้าสำหรับวันนี้ขอบคุณและสวัสดีค่ะ